สวัสดีค่ะ บุบผา เมฆขลาจาก Happy Warehouse วันนี้พามาดูการผลิตโครงหลังคาถักด้วยเหล็กกล่อง เป็นเหล็กกัลวาไนซ์ขนาด ความกว้างของอาคารอยู่ที่ 25 เมตร เป็นคลังสินค้ากว้าง 25 เมตร ยาว 45 เมตร สูง 8 เมตร 45 เซน โครงถักจะเป็นเหล็กกล่อง 2x4 และตัวถักก็จะเป็นเหล็กกล่อง 2x4 เช่นกัน ความกว้างของโครงถักรวมกันแล้วได้ 25 เมตร 30 เซน แบ่งเป็น 2 ชิ้น ตรงจุดกึ่งกลางจั่ว แต่ละชิ้น จะมีความยาวอยู่ที่ 12 เมตร 64 เซน โครงหลักเส้นบนและล่างเราจะใช้เป็น 2x4 ความหนา 2 มิลประกบคู่แบบนี้ ส่วนตัวถัก เราก็จะใช้เป็น 2x4 ความหนา 1.5 มิลเส้นเดียว ตอนนี้อยู่ในระหว่างของการเชื่อมควบแน่นตัว โครงซอยข้างใน การผลิตในโรงงานจะผลิตทั้งหมดครบทุกชิ้นแล้วถึงจะ นำส่งออกหน้างาน อันนี้ภาพรวม เราจะประกอบ ตามองศา ความกว้างของอาคารเลย 25 เมตร 30 สนใจสร้างโกดังโรงงานโครงเหล็กระบบสำเร็จรูปติดตั้งด้วยระบบน็อกดาวน์ติดต่อได้ที่บุบผา เมฆขลา 083-835-6535 นะคะ หรือสนใจชมผลงานได้ในเว็บไซต์โกดังโรงงานสำเร็จรูป